ท่านประธานในพิธีจะให้เกียรติในการชมอยู่ทุกมุมเมืองนะครับของอนุสาวรีย์นะฮะ เพื่อให้กำลังใจกับพี่น้องนางรำวันนี้เป็นเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับพร้อมใจกันมารำบวงสรวงณบริเวณพิธีแห่งนี้ครับ ท่านใจเกียรติเดินชมรอบๆเพื่อกำลังใจกับนางรำทุกเส้นทางนะครับ
ใช่ครับวันนี้ตลอดทุกเส้นทางทุกถนนทุกทางแยกเลยนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังสัง
ในบ้านก็ได้ในสำนักงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นสถานศึกษาก็มีนะครับ
หลังจากที่รำรอบที่สองแล้วนะคะ จะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมภริยา
บัดนี้แนวสิบรรยายตั้ง บรรยายตั้งให้คนฟังหูเรื่องเมืองอุดรตั้งแต่เขาสิจาเว้าสู่ฟัง อันว่าครั้งก่อนนั้น ก่อนนั้นอึดอยากทั้งเวียงจันทน์ลอยขาฟันกันตายย้อนว่า โอ้น้อโจรสงบคือสร้างบ้าน คือสร้างบ้านสิเอาบ่ได้ดี หลังพระมีดำริ ยินตองก็เลยเจ็บ โอ้น้อยกเอาบัตรมา ท่านบอกว่าปีสองสี่สามหกมกราเดือนที่ให้จื้อจำเอาไว้
นางรำยิ้มด้ ด้วยค่ะ ยิ้มสวยๆค่ะ
นี่เป็นบทเพลงทันแล้วนะครับ
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชากรมหลวงประจักษ์บูชากรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนามกระชอน เพิ่นสร้างเมืองอุดรให้กำจรกำใจไกล เป็นเมืองเอกถิ่นอุดรเป็นเมืองเอกถิ่นอุดรคนอ่อนสอนทั่วถิ่นไทย หมู่เฮาโฮมน้ำใจ หมู่เฮา โฮมน้ำใจ ก้มกราบไหว้ และบูชา หมู่เฮา พร้อมยอ
นั่งลง ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กราบลงไปอย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมีคำนำกล่าวอธิษฐาน วันนี้ทุกท่านนางรำทุกคนมีความตั้งใจที่จะมารำบวงสรวง วันนี้เรามีเครื่องสักการะ ขออนุญาตทุกท่านได้อธิษฐานตามหรือว่าตามนะครับสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอสรรพกิจการงาน
ขอสรรพสิ่งการงาน
จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
สิทธิลาโภ
สิทธิลา
เงยหน้าขึ้น
ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนค่ะ บันทึกภาพขอเชิญช่างภาพมาฝั่งนี้ค่ะ
ครับ
ช่างภาพนะคะ ขอเชิญมาฝั่ง